ผมอรรถพล ไตรศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพังงา เขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยครับ วันนี้ผมได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในจังหวัดพังงา เกี่ยวกับข้อสงสัยอย่างมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การที่อเมริกาต้องการตั้งฐานทัพเรือ ที่จังหวัดพังงาทับละมุนะครับ ซึ่งประชาชนก็มีความเป็นห่วงว่าการที่อเมริกานะครับขึ้นภาษี ของประเทศไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังนำเงื่อนไขเกี่ยวกับขอตั้งฐานทัพเรือ ที่พังงาทับละมุนะครับ ผมก็อยากจะทราบว่ารัฐบาลนะครับมี แนวทางหรือว่ามีเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับจังหวัดพังงาเป็นจำนวนมาก แล้วประชาชนทุกท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ แล้วก็อยากจะทราบจากข้อเท็จจริงของรัฐบาลโดยตรง เพราะว่าจังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์ ต่างๆที่มีอยู่แล้วก็ไม่รบกวนการท่องเที่ยว แต่หาก อเมริกานะครับขอยื่นเสนอ ว่าจะตั้งฐานทัพเรือ ที่พังงาด้วยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อการท่องเที่ยวนะครับ เราประชาชนในจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะรายได้ต่างๆของจังหวัดพังงากระบี่ แล้วก็ภูเก็ตรายได้งบประมาณการท่องเที่ยวเรามาอันดับต้นๆนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดประเด็นนี้ขึ้น อย่างที่ท่านสสสิริพงษ์เกี่ยวข้องก็อยากจะนำเรียนในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ เชิญเชิญท่านชี้แจงนิด
ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่พร้อมกับเพื่อนสมาชิกท่านอรรถพลไตรศรีก็คือสส จังหวัดพังงาท่านกิติกิติธรกุล ท่านธีรเดชตั้งมั่นก่อกิจอันนี้กระบี่ทั้งจังหวัดสามเขตนะครับแล้วก็จังหวัดพังงา ตามที่ท่านอรรถพลเนี่ย ได้รับ การสอบถามกระบี่ก็สอบถามภูเก็ตก็สอบถามฝั่งอันดามันเนี่ยมีจังหวัดที่ติดอยู่ในทะเลเนี่ย ฝั่งฝั่งอันดามันเนี่ยตั้งแต่ระนองภูเก็ต พังงากระบี่ตรังสตูลหกจังหวัดนะครับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำ ธุรกิจการท่องเที่ยวมีโรงแรมบังกะโลเนี่ยมีความเป็นห่วงมากในเรื่องนี้นะครับก็สอบถามมาเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับว่า ความเป็นจริงเนี่ย ที่มีการเจรจาต่อรองและก็เป็นความต้องการของประธานาธิบดีทรัมป์ของอเมริกาเนี่ยว่าถ้าประเทศไทย จะทำเงื่อนไขเพื่อที่จะเป็นข้อต่อรองลดอัตราภาษี สามสิบหก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงนั้นเนี่ย หนึ่งในหลายเงื่อนไขนะครับหนึ่งในหลายหลายเงื่อนไข นะครับหนึ่งในนั้นก็คือจะต้องนำเสนอฐานทัพที่ทับละมุ จังหวัดพังงาเนี่ยเพื่อที่จะให้อเมริกาใช้เป็นกองทัพเรือ ซึ่งตรงนี้ครับ มีความกระทบกระเทือน นะครับต่อกระแส ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยอเมริกาเขาต้องการเรื่องอย่างนี้จริงหรือไม่จริงและก็ในที่สุดสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพื่อความสบายใจนะครับพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝั่งอันดามันเนี่ยอยากเห็นรัฐบาล แสดงจุดยืน เรียกร้องให้รัฐบาลนะครับทำเป็นหนังสือตอบ หรือแถลงข่าวตอบว่าไม่มี ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ทำหนังสือตอบพวกผมมาเพื่อที่จะให้ผมเป็นหลักฐานถือไปให้ประชาชนว่าเนี่ยรัฐบาลตอบมาแล้วว่าไม่เป็นความจริงในการที่จะมีเจรจาในเงื่อนไขหนึ่งข้อในหลายข้อ นะครับซึ่งตรงนี้กระทบกระเทือนอย่างไรหรือครับ หนึ่งถ้าเกิดตั้งนี้จริง เราก็รู้ว่าประเทศอเมริกาเนี่ย กับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยกับรัสเซียเนี่ยเป็นยังไง แต่นักท่องเที่ยวอันดามันเนี่ย ผมพูดสามจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ย นักท่องเที่ยวจีน นะครับ รัสเซีย มาเป็นอันดับต้นๆนะครับเราสามารถทำรายได้ ในการท่องเที่ยวสามจังหวัดรวม สองแสน กว่าล้านในที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับเงินไม่น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องของการชะลอการลงทุน ในเรื่องของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวมีความห่วงใยว่า ถ้ามันเกิดเป็นจริง นะครับ มันก็กลัวว่าจะเป็นดินแดนกระสุนตก เหมือนกับหลายประเทศทำให้เอาความมั่นคงเนี่ยมาแลกกับในเรื่องของระบบภาษี อื่นในการที่จะดำเนินการ ในการเจรจาแลกเปลี่ยนในขณะที่ ประเทศเวียดนาม เขาก็ตั้งต้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างอินโดนีเซียวันนี้ก็ลดมาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงจะลดเหลือ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ประเทศไทยก็ ก็หนักในเรื่องของการที่จะบวกกำไร จากภาษีที่ประธานาธิบดีทำเข้าไปเพราะฉะนั้น เราคงจะต้องสร้างฐานเขตเศรษฐกิจที่ทำรายได้อันดามันเนี่ยภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ย เพื่อที่จะเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวผมคิดว่าอย่างนี้เราอยู่กันได้ เราอยู่กันได้ประชาชนมีความมั่นคงประชาชนมีรายได้เราไปลดค่าครองชีพให้ต่ำลงสักหน่อยนะครับอันเนี้ยเราไม่เดือดร้อนแต่ในภาคของ sector การส่งออกเนี่ย เราค่อยไปว่ากันในกระบวนการว่าเราจะหาพันธมิตรในอาเซียนอย่างไรเราจะอยู่กันในส่วนของอาเซียน พันกว่าล้านคนอย่างเนี้ย รวมค้าขายกับอินเดียก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแล้ว ประเทศจีนก็ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้าน สูสีกันระหว่างอินเดียอาจจะเป็นเบอร์หนึ่ง จีนอาจจะเป็นเบอร์สองนะครับ เรามี ต้นทุนในของอาเซียนอยู่สิบประเทศ สิบสอง ประเทศ สิบบวกสองบวกสามเนี่ย แต่ในขณะที่อเมริกาก็มี สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านคนอย่างเนี้ย ผมคิดว่าเราต้องคิดวิธีแนวใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการที่จะเรียกร้องว่า รัฐบาลไม่ตอบ ข้อกังขากับพี่น้องประชาชนเนี่ย มีความเป็นห่วงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวชะลอแน่นอน อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ทางรัฐมนตรีช่วยของกระทรวงมหาดไทยนะครับ บอกว่าการกระจุกตัวในการพัฒนาเอางบการไปพัฒนาที่จังหวัดกระบี่ จังหวัดสตูลนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์มากอย่างเนี้ย ผมเรียนยืนยันในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามคนในจังหวัดกระบี่ นะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีช่วยเดชอิศไปชี้แจงนะครับ ว่างบมันไปกระจุก ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กระจุกนะครับ งบตามสัดส่วนที่ขอ แต่จังหวัดกระบี่เนี่ย ถูกทอดทิ้งมานาน นะครับ เราหาเงินให้ปีละแสนกว่าล้านเฉพาะภาคเดียวคือการท่องเที่ยว ไม่รวมภาคเกษตร ไม่รวมภาคประมง ไม่รวมภาษีด้านอื่น นะครับ ภาษีสนามบิน เราเป็นที่หนึ่งใน ยี่สิบแปด สนามบิน อดีตเราเคยทำได้ แปดร้อย ล้านต่อปี รายได้จากสนามบินนานาชาติของจังหวัดกระบี่ แต่ในขณะเดียวกันเราไม่เคยมีสะพานลอยข้ามถนน เราไม่เคยมียูเทิร์นเกือกม้าในจังหวัดกระบี่ เราไม่เคยเห็นรางรถไฟ เราไม่เคยเห็นแสงสว่างในถนนสายหลัก เพราะฉะนั้นพวกผมมาเป็นสสจังหวัดกระบี่เนี่ย ก็สะท้อนปัญหาเพื่อที่จะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยดูแล ในตามสัดส่วนที่เราเคยขาดไปถูกทอดทิ้งมานาน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์เนี่ยจังหวัดกระบี่ไม่เคยถูกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย ไม่เคยถูกเปลี่ยนของเหลวเลย พอมาถึงยุคพวกผมเนี่ย นะครับเรียกร้องเพื่อที่จะให้รัฐบาลเอางบประมาณไปช่วยบำรุงรักษาเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้เนี่ย ให้มีรายได้ให้มีรายรับให้มีนักท่องเที่ยวไปดูอ่าวมาหยาให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะลันตาให้ไปเที่ยวถ้ำ หัวผีหัวโตอะไรต่างๆน้ำตกกระบี่มีหมด ทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่มันดีขึ้น แต่ในขณะที่เราเอางบประมาณไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอดีตที่ผ่านมาเราไปที่ไหนเนี่ย ผมแดงหมดเท้าแดงหมดเพราะมันไม่มีถนนลาดยาง นะครับแล้วก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากสิ่งเหล่านี้ผมขอบอกนะครับไปถึงกระทรวงมหาดไทยนะครับเสนาบดีท่านใหม่นะครับอย่าอย่าไปรังแกท้องถิ่นเขาเลย กระบี่ก็คือประเทศไทย นะครับ จังหวัดไหนๆก็คือประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ดีก็พวกผมก็ก็ดีไปด้วย กรุงเทพดีพวกผมก็ดีไปด้วย เพราะฉะนั้นกระบี่ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของทุกคนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอย่าไปใช้นโยบายอิจฉาเลย อย่าไปใช้นโยบายเอาความแค้นไปใช้ในเรื่องของพี่น้องประชาชนเลยนะครับ ผมก็เป็นเพื่อนกันกับท่านรัฐมนตรี เราเคยอยู่ท้องถิ่นด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นท้องถิ่นเนี่ยวันนี้ถูกตัดงบไปตั้ง สองพัน กว่าล้านในภาพรวม เราได้ภาษีล้อเลื่อนมา ร้อยสองร้อยล้านเนี่ยน้อยกว่าสงขลาเยอะ นะครับ และเราไม่เพียงพอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอทำความเข้าใจนะครับ เรียกร้องว่า กระบี่ไม่เคยถูก งบที่ไปกระจุกตัวเลย แม้กระทั่งงบฟังก์ชันหรืองบกลุ่มจังหวัด เราก็เป็นลูกกระจอกตามมีผู้ว่าภูเก็ตเป็นเป็นเป็นประธาน เพราะฉะนั้นของกระบี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบกลุ่มจังหวัด งบฟังก์ชัน งบองค์กรท้องถิ่นเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยต่ำกว่าสัดส่วนด้วยซ้ำไป ไม่ได้เกินสัดส่วนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาชี้แจงนะครับว่ามันเป็นประเด็นฮอตอยู่สองเรื่อง ก็คือเรื่องความห่วงใยของประเทศชาติ อย่าเอาความมั่นคงไปแลกกับเรื่องภาษีที่มันขึ้นขึ้นลงลงกับการเปลี่ยนนโยบาย แต่ความมั่นคงเราไปแปะติดอยู่กับประเทศมหาอำนาจ แล้วมันก็จะส่งผลมาเป็นดินแดนที่กระสุน กระสุนตก แล้วก็ทุกคนในประเทศไทย เราไม่อยากเห็นปัญหาชายแดนในฝั่งกัมพูชามีปัญหา เราไม่อยากเห็นปัญหาชายแดนฝั่งพม่ามีปัญหา กระบี่ก็เช่นกัน เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นทอง เป็นเพชร เป็นมรกตอันดามัน เราไม่อยากทำให้เครื่องจักรอันนี้เนี่ยต้องสะดุดนะครับ ก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ไปยังรัฐบาลด้วย นะครับ วันนี้เราก็ก็ถือว่าเราขอเรียกร้องทำเพื่อประเทศชาติในภาพรวมนะครับ ก็กราบขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับ